สวัสดีครับพวกเรา JOINฟุตบอลนะครับ วงการกีฬากับความงามเป็นสิ่งของที่คู่กันมานาน แต่วันนี้เรามาดูกันว่าคู่งามๆของแข้งนักเตะดังๆเนี่ยมีใครกันบ้างครับ เรามาดูคนแรกกันเลยนะครับ เควินปรินซ์บัวเตงกับเมซ่าซัตตาอดีตภรรยาวัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งเธอมีดีกรีเป็นนักแสดงเก่า เป็นผู้หญิงที่หลงไหลในกีฬาและปัจจุบันก็เป็นพิธีกรทางช่องโทรทัศน์ของอิตาลี แต่แฟนบอลหลายๆคนคงจำภาพเธอว่าเป็นสาวโหดเซ็กจัด เพราะเธอเคยออกมาสารภาพเองว่านางเป็นตัวการที่ทำให้แฟนหนุ่มเควินปรินซ์บัวเตงเจอปัญหาโรคเดี้ยงถามหาอยู่บ่อยๆ ส่วนสาเหตุนั้นก็เพราะเธอกับบัวเตงชอบเล่นจัดหนักฟาดฟันกันดวลลวดลายลีลารักบนเตียงถึง สิบ ครั้งต่อสัปดาห์ จริงๆ เควินปรินซ์บัวเตงคบกับเมลิซาซัตตาตอนปลายปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่เมลิซาซัตตาจะให้กำเนิดลูกชายในเดือนเมษายนปี สองพันสิบสี่ แต่แล้วทั้งคู่ก็ประกาศว่าได้หย่าขาดจากกันเมื่อปลายปีที่แล้ว มาดูคนที่สองกันเลยครับ นั่นก็คือเลียเนลเมสซี่กับภรรยาสาวของเขาอันโตเนล่าโลคุโซ ทั้งคู่คบหากันมาตั้งแต่วัยเด็ก รู้จักกันมาตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ จากนั้นพอคบหาดูใจและโตมาด้วยกัน ช่วงประมาณปลายปี สองพัน อันโตเนล่าโลคุโซก็ย้ายตามเลียเนลเมสซี่มาใช้ชีวิตที่บาร์เซโลนาและอยู่ด้วยกันจนมาถึงทุกวันนี้ แต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วหลายคน โดยเธอได้เข้าสู่วงการนางแบบเมื่อปี สองพันสิบหก กับการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์แฟชั่นอย่างลิกกี้ซาคานีและในปีเดียวกันงานแต่งของทั้งคู่เกิดขึ้นที่เมืองโรซาริโอเมื่อปี สองพันสิบหก สำหรับปัจจุบันพยานรักของทั้งคู่ก็คือลูกๆทั้งสามคนได้แก่เตียโก มาเตโอ และชิโร่ ส่วนนักเตะอีกคนมีลีลาพลิ้วทั้งในสนามและนอกสนาม เพราะเปลี่ยนแฟนบ่อยมาก และแต่ละคนระดับดารานางแบบทั้งนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นคือนักเตะคนที่สามที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะฮะ นั่นก็คือเนย์ม่าร์นั่นเอง ซึ่งปัจจุบันคบหาดูใจอยู่กับนาตาเลียบาลูลิชนางแบบลูกครึ่งโครเอเชียคิวบาสุดเซ็กซี่ และนอกจากงานเดินแบบถ่ายแบบสุดเซ็กซี่สำหรับนาตาเลียแล้ว เธอยังเป็นนักร้อง เป็นแดนเซอร์ และเป็นดีเจด้วยเหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นสาวเก่งและมีความสวยแซ่บอยู่ในตัวครับ ใครเห็นก็ต้องรักและหลงไหลในเสน่ห์อันเย้ายวนของเธอแน่นอน ไม่ใช่กองหน้าเท่านั้นนะครับที่จะมีแฟนหรือภรรยาที่สวยและมีความสามารถ เรามาดูคนที่สี่กันเลยนั่นก็คือผู้รักษาประตูอย่างเดวิดเดเคอากับหวานใจคนสวยเอดูเน่กาเซีย นักร้องนักแสดงวัย สามสิบเอ็ด ปีชาวสเปน โดยทั้งคู่เปิดตัวคบกันตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก่อนที่ทั้งคู่จะมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน เมื่อช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ เรามาดูคนที่ห้าต่อเลยครับ นั่นก็คือเปาโลดีบาล่ากองหน้าชาวอาร์เจนตินของสโมสรยูเว่นั่นเอง ก็มีแฟนเป็นนักแสดงนักร้องและนางแบบเช่นกัน เธอมีชื่อว่าโอเลนาซาบาดินี พ่อและแม่ของเธอก็เป็นเซเลบริตี้ที่มีชื่อของประเทศอาร์เจนตินาเช่นกันครับ โดยทั้งคู่เริ่มต้นคบหาการรู้จักกันโดยการติดตามกันบนสื่อสังคมออนไลน์ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เรามาต่อกันคนที่ห้าเลยนะครับ นั่นก็คือแมทธิอัสเดลิก ปราการหลังของยูเว่นั่นเอง กับแฟนสาวเอนิกีโมเลนา เธอก็คือนางแบบดาวรุ่งระดับแถวหน้าของเนเธอร์แลนด์และเคยถ่ายลงปกนิตยสารโวกมาแล้ว ซึ่งปัจจุบันเธออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากับเดลิกเลย และเธอยังเป็นลูกสาวของเคเย่โมเรนาอดีตนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั่นเอง ทั้งคู่เริ่มคบหากันประมาณปี สองพันสิบแปด และตอนนี้พักอยู่ด้วยกันที่ประเทศอิตาลีครับ อีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์ดังที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับคนนี้ นั่นคือคนที่ หก ของเรา ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโน โรนัลโดกับจอร์จิน่า โรดริเกซ เด็กสาวฐานะทางบ้านธรรมดา ผู้มีความใฝ่ฝันเป็นนักบัลเล่ต์โตมาเป็นพนักงานในช็อปแบรนด์กุชชี่ แต่นั่นเป็นเส้นทางรักที่ทำให้จอร์จิน่า โรดริเกซได้พบรักกับคริสเตียโน โรนัลโด ที่งานอีเวนต์ของ Dolce and Gabbana ราวกับนิยายเรื่องซินเดอเรลล่ากับรองเท้าแก้วเลยนะครับ จากนั้นชื่อของจอร์จิน่า โรดริเกซ ก็ได้พูดถึงและค้นหามากมายในโลกออนไลน์ และด้วยความที่เธออยากเป็นนักบัลเล่ต์มันช่วยปลูกฝังให้เธอนั้นเป็นสาวที่รักในการออกกำลังกาย สังเกตในคลิปต่างๆใน อินสตาแกรม ของเธอได้ครับ รวมไปถึงหน้าสื่อต่างๆ สาวหลายๆคนมักอิจฉาในสัดส่วนสรีระโค้งเว้าของเธอ เพราะสำหรับคนต่างชาติแล้ว นั่นคือหุ่นในฝันเลย เอวเล็กๆ มีซิกแพคหุ่นเฟิร์มและมีสะโพกใหญ่ๆ โดยทั้งคู่เริ่มเปิดตัวคบหากันประมาณปี สองพันสิบหก และคบหากันจนถึงปัจจุบัน โดยเธอจะพาลูกๆของโรนัลโดไปเชียร์และให้กำลังใจโรนัลโดในสนามที่เขาลงแข่งอยู่บ่อยๆ มาดูคนที่เจ็ดกันต่อเลยนะครับ ดาวรุ่งมาแรงอีกคนที่มีแฟนระดับดีกรีนางแบบประเทศฝรั่งเศสก็คือคิลิยัน เอ็มบัปเป้กับอลิเซีย อารี โดยเบาะแสของเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่เกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นั่นเอง โดยฝ่ายหญิงเดินทางไปเชียร์ติดขอบสนามลุชนิกีสเตเดียม แม้ทั้งคู่จะไม่เคยออกมายอมรับหรือปฏิเสธ และไม่มีการเปิดตัวต่อสาธารณะอย่างเป็นทางการ รวมถึงการถ่ายภาพคู่ด้วยกันให้เห็นแม้แต่ครั้งเดียว แต่สื่อทุกสำนักในฝรั่งเศสต่างพร้อมใจกันเชื่อว่าทั้งคู่คบหากันจริง โดยมีแหล่งข่าวยืนยันว่านางแบบคนดังปรากฏตัวที่สนามปาร์คเดอแพรงบ่อยครั้ง ซึ่งเชื่อว่ามาเชียร์คนรักนั่นเองสำหรับนางแบบวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดที่เกาะมาร์ตินิก เกาะทางตะวันออกของทะเลคาริบเบียน ของประเทศฝรั่งเศสนั่นเองครับ สำเร็จการศึกษาทางด้านกฎหมาย ก่อนที่ตัดสินใจเข้าประกวดนางงามและคว้าตำแหน่งมิสฝรั่งเศสปี สองพันเจ็ด มาครองได้สำเร็จครับ มาดูคนที่แปดกันต่อเลยครับ นั่นก็คืออเล็กซ์ ออกเลสแชมเบอร์เลนนั่นเองครับผม ดาวเตะจากค่ายหงแดง กับแฟนสาวของเขาคือเพอร์รี่เอ็ดเวิร์ด เพอร์รี่เอ็ดเวิร์ด แฟนสาวคนสวยของออกเลสแชมเบอร์เลนเป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป Little Mix เธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลงและเต้นมาตั้งแต่เด็กๆ เธอมีความฝันในการเป็นนักร้อง จึงเริ่มตามหาความฝันด้วยการไปประกวดร้องเพลงในรายการชื่อดังอย่าง X Factor จนมีความสามารถของเธอไปเข้าตากรรมการและได้คัดเลือกเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Little Mix และกลายเป็นวงที่ประสบความสำเร็จมากอีกวงหนึ่งครับ ทางด้านความรัก เพอร์รี่ เอ็ดเวิร์ด และออกเลสแชมเบอร์เลน ทั้งคู่ก็ได้เริ่มคบหากันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก และล่าสุดเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เธอได้โพสต์ภาพท้องป่องและแจ้งว่าเธอกำลังตั้งครรภ์กับออกเลตแชมเบอร์เลนนั่นเองครับ ส่วนคนสุดท้ายนะครับคนที่เก้าของเรา คนนี้แสบมากครับ ออกไปทางด้านสุ่มเสี่ยงมากกว่า นักเตะคนนี้ก็คือเดลี่อารีที่ล้วงคองูเห่าเพราะเจ้าตัวกำลังปลูกต้นรักกับมาเรียกอเรราคุณคุณไหมครับ ลูกสาวแสนสวยวัย ยี่สิบ ปีของนายใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป๊ปกอเรรานั่นเอง โดยทั้งคู่ถูกพบว่ากำลังจูบกันอยู่ใน rooftop bar ชื่อดังในกรุงลอนดอน โดยงานนี้นักดื่มหลายคนเห็นเหตุการณ์หวานฉ่ำครั้งนี้พร้อมกับยังมีภาพหลุดออกมาในสื่อ สำหรับความลับครั้งนี้ ถือว่ารวดเร็วเหลือเกินสำหรับอารีเพราะว่าเพิ่งแยกทางกับอดีตแฟนลูบี้เมย์วัย ยี่สิบสาม ปีไปได้ไม่นานนัก เขาก็สามารถ move on ได้ทันทีเมื่อพบกับมาเรีย และได้พูดคุยกันแบบเปิดอกจนกระทั่งทั้งคู่ยอมเปิดใจคบหากัน โดยว่ากันว่าทั้งสองคนเริ่มคบหากันตั้งแต่ประมาณเดือนเมษาที่ผ่านมา และนี่ก็คือนักเตะทั้งหมดที่เรายกตัวอย่างมาให้นะครับ ว่าวงการกีฬาฟุตบอลเนี่ยกับความงามเนี่ยมันเป็นของคู่กันจริงๆ วันนี้JOINFOOTBALLขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย ขอบคุณครับ